เราได้มีโอกาสมาสำรวจที่บริเวณตลาดบึงธาตุหลวงใจกลางนครหลวงเวียงจันทร์อีกครั้งนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่ทางรัฐบาลลาวนะคะ ให้การสัมปทานกับกลุ่มทุนจีนนะคะ เพื่อที่จะสร้างคอนโดตึกสูงแล้วก็อพาร์ตเมนต์นะคะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นบริเวณด้านหลังของดิฉันนะคะ ตึกที่อยู่ด้านหลังนะคะ สามสี่ ตึกเนี่ยค่ะ ที่จะเป็นร่องรอยของการก่อสร้างที่เพิ่งจะแล้วเสร็จนะคะ จากการสอบถามชาวลาวก็บอกว่าตึกสูงนะคะ สี่ ตึกนะคะ สูงหลายสิบชั้นค่ะ เพิ่งจะแล้วเสร็จเมื่อปีนี้นะคะ แล้วก็ จากเดิมที่กลุ่มทุนจีนนะคะ เข้ามาปักหลักอาศัยที่ทางรัฐบาลลาวอนุญาตให้อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ครอบครัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้การทำธุรกรรมธุรกิจเปลี่ยนไปค่ะ นอกจากบางส่วนที่ชาวจีนจะอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ให้ชาวเกาหลีนะคะ ที่มาเปิดบริษัทนำเที่ยวนะคะ ได้เช่าช่วงเช่าพื้นที่ต่อเพื่อที่จะนำกรุ๊ปทัวร์นำนักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาอยู่อาศัยบริเวณนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นตัว คอนโดมิเนียมนะคะ ราคาก็จะสูงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นห้องเช่าแบบรายวันนะคะ ราคาน่าจะอยู่ที่ถ้าเป็นเงินไทยประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทค่ะ ซึ่งถือว่ากลุ่มตลาดลูกค้าไฮเอ็นเน้นเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ชาวจีนที่เข้ามาลงทุน แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่นครหลวงเวียงจันทร์แห่งนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นด้านหลังของดิฉันอีกจุดหนึ่งนะคะ โครงการพัฒนาที่ตลาดบึงธาตุหลวงก็อาจจะยังไม่แล้วเสร็จนะคะเนี่ยค่ะ เป็นร่องรอยของการก่อสร้างที่ไม่แล้วเสร็จนะคะ ที่ถูกทิ้งร้างบางส่วนค่ะ ซึ่งน่าจะเรื้อรังมาตั้งแต่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นจะเห็นได้ว่ามีวัชพืชขึ้นปกคลุมนะคะ มีเสาเคนก็ถูกทิ้งร้างไว้ค่ะ นี่เป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นนะคะ ใจกลางนครหลวงเวียงจันทร์ค่ะ ซึ่งเป็นโซนไชน่าทาวน์หรือว่าเซินเจิ้นนะคะ ที่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาลงทุน แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะซบเซาไม่ค่อยคึกคักเหมือนช่วงแรกๆเมื่อ สิบ ปีก่อนนะคะ ที่ทางรัฐบาลลาวให้สัมปทานกับกลุ่มทุนจีนในการที่จะสร้างที่อยู่อาศัยใจกลางนครหลวงเวียงจันทร์ค่ะ